สวัสดีครับ สวัสดีมาพบกับนายดังนะครับ วันนี้มาดูประเพณี แห่เทียนเข้าพรรษาของอำเภอประโคนชัยนะครับ บรรยากาศคึกคักครับ สืบสานประเพณี ที่ชุมชนนะครับ คนประโคนชัย สวยนะครับ
ขอบพระคุณท่านสสรุ่งโรจน์ทองศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับท่านนายสัตวแพทย์วิชุแก้วลายสมาชิกวุฒิสภาครับและขอขอบพระคุณครับท่านดำรงศักดิ์นาคีสังในอำเภอประโคนชัยท่านทักษิณพรนาคีสังครับนายกกิ่งกาชาดอำเภอประโคนชัยท่านทวีรัตน์รีประโคนครับท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองประโคนชัยและท่านธนศักดิ์กุลประโคนครับท่านปลัดอาวุโสอำเภอประโคนชัยครับ
สวยอยู่ครับ อันนี้เป็นของ วัดจำปา นะครับ บรรยากาศสวยครับบรรยากาศ
ขออนุญาตเรียนเชิญศิลปินพื้นบ้านครับทองเอกเมืองบุรีรัมย์ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ หัวหน้าคณะครับคุณทองเอก ทองเอก
บรรยากาศดีครับสวย
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณทองเอก เมืองบุรีรัมย์ครับ
สวยดีครับ อันนี้เป็นของ ชุมชนวัดแจ้ง นี่จะเป็นกาบ อ๋อเป็น
ปรบมือให้กับศิลปินทองเอกเมืองบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้กล้วย กาบกล้วย
ขอบพระคุณท่านดำรงศักดิ์นาคีสังในอำเภอประโคนชัยนะครับ
เหมือน ลายสวยครับ
ลำดับต่อไปครับจะขออนุญาตได้มอบรางวัลสำหรับการประกวดกิจกรรมวาดภาพแห่เทียนพรรษานะครับ เรียนเชิญผู้รับรางวัล standby ด้านข้างเวทีได้เลยนะครับสำหรับ
นี่เป็นของ
สำหรับ การประกวดนะครับมีอยู่ด้วยกันสามระดับด้วยกันครับระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาและระดับอุดมศึกษาปวช ปวสและเยาวชนทั่วไปที่อายุไม่เกิน
นี่เป็นของวัดโคนครับ
ยี่สิบห้า ปีนะครับ สำหรับรางวัลการประกวดวาดภาพแห่เทียนพรรษาครับ รางวัลชนะเลิศเงินรางวัล ห้าพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินรางวัลสามพันบาทรองชนะเลิศอันดับสองเงินรางวัล
มาดูอีกต้นหนึ่งครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทและรางวัลชมเชยรางวัลละ แปดร้อย บาทจำนวนสองรางวัลนะครับนะพร้อมเกียรติบัตรทุกรางวัลครับสำหรับผู้เข้าร่วมประกวดนะครับ สำหรับรางวัลในระดับประถมศึกษานะครับ รางวัลชมเชยสองรางวัลนะครับได้แก่เด็กชายคุณพัฒน์ใจกล้าและเด็กหญิงกัญญาวีศิวพานนท์ครับเด็กชายคุณพัฒน์ใจกล้าจากโรงเรียนประโคนชัยวิทยาเด็กหญิงกัญญาวีศิวพานนท์จากโรงเรียนอนุบาลประโคนชัยครับ
สวยครับ เป็นของวัดชัย
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองระดับประถมศึกษาครับเด็กหญิงขวัญจิราชิต
มงคล ลวดลายสวยครับ
จากโรงเรียนประโคนชัยวิทยา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับเด็กชายณัฐพัฒน์บุญเนียมจากโรงเรียนบ้านแสวงโขลครับและรางวัลชนะเลิศการประกวดวาดภาพแห่เทียนพรรษา ระดับชั้นประถมศึกษาครับได้แก่เด็กชายณัฐวัฒน์โกติรำครับจากโรงเรียนประโคนชัยวิทยาครับ
และเป็นขบวน
สำหรับระดับมัธยมศึกษานะครับรางวัลชมเชยสองรางวัลครับได้แก่นางสาวธีรดาพลสงคราม
เป็นขบวนสุดท้ายครับ
จากประโคนชัยพิทยาคมครับเด็กชายอัครเดชหินประโคน
วัดโพ
จากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมครับรองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงมาริตาคล่องรู้จักจากโรงเรียนอนุบาลกัลยาณประสิทธิ์ครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กชายรุ่งธนาโพคำโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมครับและรางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาได้แก่นางสาวสุชาวดี
วัดโพครับ
จากโรงเรียนปราสาทวิทยาคารครับ
สวยครับ
ระดับอุดมศึกษาปวช ปวสและเยาวชนทั่วไปอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนะครับรางวัลจากวิทยาลัยสาขาชีพประโคนชัยครับรองชนะเลิศอันดับสองครับได้แก่นายสุรกิจกาตศิลาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ นายวชิราวุธแป้นนรินทร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์และรางวัลชนะเลิศระดับอุดมศึกษาปวช ปวสและเยาวชนทั่วไป
นี่เป็นผิวเป็นผิวลอกครับตัวนี้
อายุไม่เกินยี่สิบห้า ปีครับคือ
สวยดีครับ
สำหรับรางวัลที่จะมอบต่อไปนี้นะครับ มีหกรางวัลก่อนนะครับ
เด็กหญิงปรายาพันพาณิชย์ครับ เด็กหญิงปรีชยาพันพาณิชย์ครับ
สวยครับขบวนนี้
ครับและรางวัลต่อไปนี้นะครับเป็นรางวัลชมเชยครับเงินรางวัลแปดร้อยบาทพร้อมเกียรติบัตรครับระดับประถมศึกษาเด็กชายคุณณภัทรใจกล้าครับ มีท่านหนึ่งนะครับเป็นรางวัลการมีส่วนร่วมครับเด็กชายนนทกรศรีธีรวิโรจน์ครับ
คนเยอะครับบรรยากาศดี
ครับน้องเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับน้องณัฐวัฒน์ให้อยู่ข้างท่านนายอำเภอเลยครับน้องณัฐวัฒน์กับน้องขวัญจิรา นะครับณัฐวัฒน์คนไหนลูกณัฐวัฒน์คนไหนอ่าขวัญจิราไปแบบลูกอ่าที่เหลืออยู่ด้านข้างเลยครับขยับไปเลยครับ มาด้านข้างเลยลูกด้านข้างมาเลยครับ ด้านข้างเลยลูกไปด้านข้าง เชิญเลยครับ สามคนนี้เดี๋ยวตัดแถวไปด้านนู้นลูกไปด้านนู้นอ่าสามคนนี้ไปด้านนู้นครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส สำหรับรางวัลจากความสามารถนะครับและการมีใจรักในการประกวดวาดภาพแห่เทียนพรรษาครับระดับชั้นประถมศึกษาเอกพระเกียรติ จากท่านทวีรัตน์ หลีประโคนครับรองนายกเทศมนตรีเมืองประโคนชัยครับให้เกียรติมอบรางวัลครับ สำหรับเงินรางวัลนะครับเดี๋ยวติดต่อรับที่กองบริการในการประกวดนะครับ ติดต่อขอรับเงินรางวัลนะครับที่บริเวณกองบริการนะฮะจุดที่มีการจัดนิทรรศการภาพงานแห่เทียนพรรษาครับ รางวัล การมีส่วนร่วมนะครับลำดับที่หนึ่งครับเด็กหญิงวิชุลดามินรำครับ